คุณผู้ชมครับตั้งแต่คลิปนี้ดินจะพาทุกคนเข้ามาสู่การแนะนำนักแสดงและตัวละครพระสุธนมโนราแล้วนะครับก็จะเหมือนก่อนหน้านี้เวลาที่มีละครใหม่ออกมานะครับขวัญฟ้าหน้าดำนาง12พระรถเมรีก็จะมีการแนะนำแบบนี้นะครับเพื่อที่จะสนับสนุนพวกเขาในฐานะผู้ที่มาสร้างความบันเทิงแล้วก็มีส่วนในการอนุรักษ์ละครพื้นบ้านด้วยแต่ว่าการวิเคราะห์รายวันการตั้งคำถามก็ยังคงมีอยู่เพื่อที่จะเปิดพื้นที่ให้ทุกคนนะครับได้เข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้เหมือนเดิมแลกเปลี่ยนข้อมูลได้มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมดิน Pacharapapon ทาง YouTube Pacharapapon แล้วก็ที่ Facebook Fanpage ละครพื้นบ้าน .com ในช่วง FC ละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆด้วยนะครับนักแสดงแล้วก็ตัวละครตัวแรกที่ดินอยากจะขอแนะนำก็คือน้องบิว ศมลภัท นาคอุไรรับบทเป็นภัทราน้องสาวของรัตนานะครับผู้ที่เห็นการหายไปของพี่สาวต่อหน้าต่อตาเลยเสียใจร้องไห้หนักมากนะครับแล้วก็วิ่งไปบอกองค์เหนือหัวพระมเหสีเป็นคนที่ ไม่รู้ว่าเขาจะเห็นอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าเป็นคนที่ดินว่าน่าค้นหานะคนเนี้ยตัวละครตัวเนี้ยนะครับไม่รู้ว่าจะมีอะไรอีกหรือเปล่า ที่แน่ๆเลยขยับนี้ครับเป็นกินรีนะครับเป็นกินรีเพราะว่าอยู่ที่นครไกรลาศต้องบอกว่าบทบาทใหม่สำหรับน้องบิว ศมลภัทในเรื่องพระสุธนมโนราถือเป็นละครเรื่องที่3แล้วนะสำหรับละครพื้นบ้านตอนเช้านะมีผลงานอื่นอีกแต่ว่าถ้านับเฉพาะละครพื้นบ้านตอนเช้านี่เป็นเรื่องที่3แล้วเป็นการพลิกบทบาทเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้บทบาทที่เขาจะได้รับเนี่ยจะเป็นคนที่มียศก็คือเป็นลูกกษัตริย์ลูกเจ้าเมืองเป็นพระธิดานะครับมียศแต่ว่าพอมาเรื่องนี้เรียกว่ามีตำแหน่งก็คือเป็นพี่เลี้ยงได้ขยับมาเป็นพี่เลี้ยงที่จะต้องมาดูแลพระธิดามโนราอย่างใกล้ชิดเลย เบื้องต้นเท่าที่ดูก็คือดีนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจากนี้จะเป็นยังไงอันนี้น่าสนใจน่าติดตาม จะได้เจอพี่สาวด้วยหรือเปล่าแต่ว่าที่สิ่งหนึ่งที่ดินเห็นชัดเจนที่แตกต่างจาก2เรื่องที่ผ่านมาก็คือโตขึ้นด้วยบทบาทนะครับพอมาเป็นพี่เลี้ยงต้องดูพระธิดาตั้งแต่เด็กยันโต ดินว่าบทบาทนี้ทำให้น้องบิว ศมลภัทดูโตขึ้นอย่างชัดเจนเลย นะคุณผู้ชมรู้สึกเหมือนดินหรือเปล่า แล้วก็จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ดินแอบเก็งไว้ว่าเขาเนี่ยจะเป็น1ใน7กินรีนะ เพราะว่าเห็นใส่ชุดสีเขียวนี้แต่ว่านั่นก็เป็นการรำในงานวันเกิดลุงหลังนะครับซึ่งเขาก็ซักซ้อมกันมาอย่างดีเลย เป็นก็ได้นะจริงๆแล้วอะแต่ว่าโอเคเปิดมานี่ก็ถือว่าเป็นบทบาทใหม่อย่างที่บอกเป็นการพลิกแล้วก็เขาดูโตขึ้นซึ่งถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับเมื่อปี 2561 น่าจะยังจำกันได้กับบทพระธิดาจันทีสวยมากเลยนะชุดแบบนี้ที่น้องบิวใส่อะ เป็นพระธิดาที่ดีนะครับรู้จักผิดชอบชั่วดีแยกแยะคิดวิเคราะห์เองได้แตกต่างจากแม่อย่างชัดเจนเลยนะครับแล้วก็น้องบิว ศมลภัทรเคยเจอกับน้องพิงค์กมลวรรณมาก่อนแล้วนะตอนนั้นน้องบิวก็เป็นพระธิดาจันทีน้องพิงค์กมลวรรณเป็นนางหงพรายเคยเจอกันมาแล้วเพราะฉะนั้นน่าสนใจที่บอกก็คือว่าถ้าเกิดเขาทำให้ผู้ชมเชื่อได้เชื่อในบทบาทใหม่ที่เขาได้รับและยิ่งต้องมาอยู่ใกล้ชิดกันอีกในเรื่องใหม่เนี่ย ถ้าผู้ชมเห็นความแตกต่างนั่นคือสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เราเห็นนะครับถึงฝีมือทางการแสดงพัฒนาการ เพราะทำให้คนดูเชื่อและเห็นความแตกต่างแต่เบื้องต้นที่ดูโอเคเห็นอยู่แต่ว่ายังไม่ได้เห็นน้องพิงนะ เดี๋ยวรอดูของจริงว่าจะเป็นยังไงดูกันไปยาวๆครับนี่คือสังทองนะครับสังทองแต่ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นอีกนะครับนี่ก็ย้อนไปกำลังพูดถึงผลงานเมื่อปี 2559 ช่วงท้ายนะครับในรุ่นลูกนะครับ น้องบิว ศมลภัทรก็มารับบทพระธิดากันหารัชนีในเรื่องแก้วหน้าม้าเรื่องนี้น่ะเป็น เรื่องแรกสำหรับละครพื้นบ้านตอนเช้าที่เราได้เห็นก็น่าสนใจนะตอนแรกที่ดินเห็นนะเป็นคนหนึ่งที่ดินมองว่า เป็นนางเอกเดี่ยวๆได้เลยนะ ดินว่าเขาสวย หน้าชัดโครงหน้าชัด ตาโตสวยอ่ะ เป็นชาวจัตุรัสนครนะครับตอนนั้นแต่ว่าบทบาทที่ได้รับเนี่ยช่วงแรกที่เห็นมาเนี่ยคือออกร้ายเป็นน้องที่ร้ายที่อิจฉาพี่สาวอิจฉาพี่แบบ รุนแรงมาก สายตาเขาแบบยิ่งชัดเลยคือด้วยความที่ว่าน้องตาโตนะเวลาที่สื่ออารมณ์ออกมาก็จะเห็นชัดเจนมากแต่ว่าตอนช่วงท้ายของละครก็คือคิดได้กลับตัวกลับใจแล้วก็ดีกับพี่สุวรรณดาราแล้วก็สำนึกผิดนะครับนั่นก็เป็นบทบาทแรกที่เราได้เห็นนะก็จะเห็นความแตกต่างออกมาอย่างชัดเจนทั้ง3เรื่องนี้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอยากพูดถึงน้องบิว ศมลภัทร นาคอุไรสำหรับละคร3เรื่องที่ได้ติดตามยังไงบ้างใต้คลิปนี้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่เคยดูผลงานที่ผ่านมาที่บอกนะครับหรือว่าจำไม่ได้ย้อนไปดูได้ที่ YouTube ช่องสามเศียรนะครับทั้งเรื่องสังทองแล้วก็ละครเรื่องแก้วหน้าม้านะครับ2เรื่องนี้ย้อนไปดูได้เลยส่วนผลงานล่าสุดก็ติดตามไปด้วยกันนะครับแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับน้องบิว ศมลภัทรเนี่ยเคยเล่นละครที่ช่องจ่าทิงจามาก่อนนะเมื่อปี 58 ในเรื่องหมู่บ้านนี้ผีดุเรื่องเดียวกับน้องปูเป้เกษรินน้องชิงชิงคริษฐาเลยต้องบอกว่าที่ช่องจ่าทิงจาเองก็เป็นช่องที่เป็นจุดเริ่มต้นของนักแสดงหลายคนนะก่อนที่จะก้าวมาเป็นนางเอกละครพื้นบ้านหรือว่านางเอกละครหลังข่าวนะน้องบิว ศมลภัทรก็เป็นคนหนึ่งนะรับบทเป็นแพรจีบ ฟ้ามีตาก็เคยเล่นเหมือนกันอย่างเช่นตอนดีเด่นดวงหรือว่าขุนแผนแสนสถานนะคุณผู้ชมลองดูจะแต่งเป็นจีนก็สวยจะแต่งเป็นผีห่มสบายก็สวยเหมือนกัน นะครับผลงานทั้งหมดทั้งมวลก็ไปหาย้อนดูได้นะครับน้องบิว ศมลภัทรปีนี้อายุ 24 ปีนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ยังไม่บริบูรณ์นะแต่ว่าดินขอนับเป็นปีน้องเกิดวันที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2539 ปีนี้ก็จะ 24 ปีนะพอถึงวันที่ 11 พฤศจิกายน แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ คือ นักแสดงหลายคนที่ดินพูดถึงนะหมายถึงละครพื้นบ้านนะเราจะเห็นว่าเส้นทางของเขาจะผ่านการประกวด เวทีด้านความงามความสวยงามมาก่อน แต่น้องบิว ศมลภัทรดินไม่เจอเลยนะ ไม่เจอเลยสำหรับเส้นทางสายนางงามดินไม่เห็นเลยนะเรื่องของมงกุฎอะไรเนี่ยไม่เห็นเลย นะเพราะฉะนั้นผลงานเรื่องแรกที่ดินเห็นก็คือมาที่หมู่บ้านนี้ผีดุเลยแล้วก็มาละครพื้นบ้านต่อเนื่องมาเป็นคนหนึ่งที่ น่าสนใจน่าติดตามมาก สามารถเป็นนางเอกเดี่ยวๆของละครพื้นบ้านได้เลยนะก็รอดูว่าจะมีอะไรต่อไปแต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ท้าทายคือโตขึ้นกับการเป็นพี่เลี้ยง นะครับ แล้วก็น้องบิว ศมลภัทรเองเนี่ยเพิ่งจะจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับเพิ่งจะรับปริญญาไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีย้อนหลังกับความสำเร็จทางการศึกษาของน้องบิว ศมลภัทร นาคอุไรด้วยทั้งหมดทั้งมวลที่นำเสนอมานี้นะครับก็คือผลงานของน้องบิว ศมลภัทรแล้วก็ตัวละครที่เขาเคยได้รับรวมถึงบทบาทล่าสุดนะครับภัทราจากละครพระสุธนมโนราคุณผู้ชมอยากพูดถึงยังไงใต้คลิปนี้เต็มที่เลยนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะพูดถึงใครแนะนำใครหรือว่าอาจจะเป็นการวิเคราะห์ละครนะครับก็ชวนติดตามไปด้วยกันจะมาเจอกันเนี่ยประมาณ 16:30 น.ทุกวันที่ YouTube ช่อง Pacharapapon เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าชอบและไม่อยากพลาดต้องกด Subscribe นะครับหรือว่ากดกระดิ่งถ้าชอบนะถ้าชอบก็ค่อยกดครับถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่อยเข้ามาดูก็ได้ หรือว่าจะกดไลค์กดแชร์กดอะไรได้หมดเลยแค่เข้ามาดูก็ดีใจแล้วนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ